นี่ครับโยนครับตัวใหม่มาแล้วครับ106ยืนคู่กับเอโต้ด้วยโอ้โหและดูกองกลางตัวรุกเฮอร์เนสบิดเคอร์เลอร์กับโรนัลดินโญ่คิดดูนี่ไงโยนครับเอ้ย โอ้โหเรียบร้อยเลยโอ้โหเอ้ยโอ้โหเอโต้ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห2ไปเลย4คนแดนบนนี่ก็ปวดกระบาลแล้วยังไงก็ฝาก กดไลค์ให้หน่อยละกันนะระดับภัยพิบัติ3230สำรองโอ้โหวีเอล่าตอตติก็อยู่นะ แพ็คใหม่ ขอบคุณไลค์เนี่ยขอสัก99ไลค์นะใครชอบไปเจอภัยพิบัตินะครับวินนี่โรดี้โอ้ยังไม่เต็มเลยอะเนี่ยเฮ้ยจริงได้มากกว่า3230อีกนะเนี่ย บางคนถ้าแบบอัพเน้น stat นะ เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้โหขอเถอะ
Ready now to perform.
ใจเย็นเว้ย ใจเย็นเอ้ยใจเย็นเย็นขออย่า ลูกเคลียร์ก่อนอย่าลูกเคลียร์
Got underway here pretty promptly.
อันแน่จะปั้นใช่ไหม
Now it's Eto'o.
ใจเย็นใจเย็น เรา
So what can they make of this?
เบาๆ
Now it's Messi.
เติมเอ้ย เดี๋ยว
Cruyff.
อันไหนเฮ้ย นี่ เอ้ย โอเค
Oh, it's come loose.
เหมือนเขาจะแอบปั้นโยนครับเลยนะแบบอารมณ์แบบสักหน่อยอะไรเงี้ย ไม่แน่ไม่แน่เว้ย โลท่า ย้ำเหรอ
And that's aimed into the middle.
มีเอ้ยโอ้โห
Goal kick. No,
สูงไปเห รอ
no, I stand corrected, it's a corner.
โดนเตโมมิก เฮ้ย เหมือนเขา ปั้นนะน่าจะปั้นอยู่แล้วของ
Italy with their first corner,
ใหม่น่ะ
first in the game for either side, actually.
น่าจะวิจัยอยู่นะ เฮ้ยสูตรปะเนี่ยนานอย่างนี้ เฮ้ยเข้าในแล้ววะ ใจเย็น ตรงนี้เถอะ เฮ้ยสอง ใจเย็น
And now they can spring out of defence.
แป๊บหนึ่งดึงก่อนวิ่งไป วนสักทีนั่นแหละ
Now that's well seen too.
โทษทีโทษที ร้อนเกินไป
Threads one in.
ปั้นจริงว่ะโยนครับล็อกป่ะล็อกป่ะ
Cruyff.
เอ้ยไม่ถึง โอ้โหปั้นว่ะปั้นชัวร์ปั้นชัวร์อย่างงี้มี
Claude Makelele is, in my opinion, a player that revolutionised the role of the defensive midfielder.
แอบปั้น ไหนมาก่อน
He highlighted the importance of the ugly side of the game. The original and still perhaps the best.
ใช่ โอ้โห เกินไป
I'd say so.
ผมเล่นอะไรวะเนี่ย
Many have tried to emulate him, but
เฮ้ยปั้นป่ะ ดู
nobody's managed it.
ตัวนี้แน่นอน นั่นไงจะวนไปหรอ
The press is intense and it's paid off.
โดนดัก รัวๆเลยว่ะ
Vieira did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on.
นั่นแน่ เฟกด้วย
And here's a chance.
เอ้ ยอย่ากระตุก
Messi.
อย่าพึ่งเพื่อน อย่าพึ่งกระตุกนะ
And the keeper's got it again.
เฮ้ยเราได้เห็นประตูเขาแล้วว่ะดวงดี
It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that that was not the case.
จัดเลยนะ <laughs> ยังเห็นประตูเขาแล้วเนี่ย นี่ไง สวยงามสวยงามถึง โอ้โหปล่อยบอล
Aims behind the defence.
แล้วก็เรียบร้อย
Cut it out.
จับ บอลเนี่ยเอ้ย
And that's the end of that. It all started well enough.
ได้อันแลกกันแลกกันนะ จังหวะ AI ปล่อยบอลนะแลกกันแลกกันนะเข้าใจอยู่มา มาดิ
Oh, facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
ไหนก่อน โอเค สวย double ใกล้ไปใช่ปะ
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest.
จะเอาแบบล่อเต็มข้ออ่ะ เฮ้ยวิเกือบไป
He's found a way through.
โอเค ลงๆอย่างนี้ อีกทีโอ้โห
Oh, that's neat.
ยังไม่ ติด
Matthäus did just about enough to come out on top there.
ยัง ไม่ติดสูตร
Neither party
ขอแบบ ตุ้มเดียวอ่ะ
overly willing to compromise.
double แล้วตุ้มเดียวเลยอ่ะ
And here's Cruyff.
นี่ไง ไหนมา เบาๆ
Oh, it's a promising build-up, this.
โอ้โหหยุด
Plenty of really nice passing.
ชะงักไปแล้วอ่ะ
Clears it out of harm's way.
ใจเย็นเพื่อนถึง เฮ้ย
And that's been won straight back.
ดัก ด้วยเอาเรื่อง เฮ้ยดักลูกมงด้วยรู้ใจเฉย
Ronaldinho. Vieira does really well to win the ball back.
ออกไปก่อน
Iniesta.
โอเค เบาๆโอ้โหโดนเฮ้ยโดนดักรัวๆเขาดักบอลดีจังวะ
Iniesta. Hernes. And it's Cruyff.
ตัวศูนย์หมดเถอะหมดเถอะจานโอเค โอ เค
There's the whistle for half-time.
อย่าให้เขาได้ บุก
Well, it has been a half largely of could-haves and should-haves.
มันต้องอย่างนี้อย่าทด เกินอย่าทดเกิน
Perhaps the more impatient amongst the supporters will feel they're overdue a goal.
เอาเว้ยเอา เว้ย เฮ้ยเขา แอบปั้นอยู่นะโยนครับนะแต่ดัก
They're certainly not for the want of trying, so nothing to show as yet.
บอลดีป่ะ ผมว่า เขานิ่งดีนะ
At the break,
ไอ้ลูก ดักลูกมงอ่ะชัดเจนเลยนะ
it's 0-0.
แต่ลูกเขี่ย
Any strong opinions on the first half?
Well, this has proved a very frustrating day so far, especially for the strikers.
ผมขอ ก่อนแล้วกัน เบาๆโอ้โหจะ
Nothing has been created for him. I think
ส่งจะทำไม่ได้
And got himself into trouble there, free kick given away.
ไม่ได้เห็นไม่ได้ยิงยังไม่ได้ยิงทีมเขาเลยเนี่ยเอาจริง ยังไม่ได้ง้างแบบให้ประตูเขาได้เซฟเลยเนี่ย ลูกนี้แหละยิงไกลไปจบ
Oh, here's a chance!
นี่ได้เซฟแล้วไง
And the ball's come loose here.
นะอย่างน้อยก็ได้ยิงแล้ววะมา โอ้โหไม่ถึงแล้ว ถ้าเบากว่านั้น
On behind for a goal kick.
นะ ไปต่อแล้วได้ยกเลย ถือว่าเราได้เปิดก่อนแล้วกันนะครึ่งหลังนะครับ โอ้โหไม่ถึง
Lahm. Makelele.
นี่ไงสายปั้นฝั่งนี้ไงโยนครับอยู่ฝั่งนี้ไง
Hernes.
โยนครับอยู่ฝั่งนี้ไง <laughs> มาดิตัวในนี่แหละ เฮ้ยโอ้โหฝั่งนู้นแล้ววะ ใจเย็น
Eto'o.
นี่ไงโยนครับเอ้ย
Great chance!
โอ้โหเรียบร้อยเลย1 assist ไปดิ โยนครับ1 assist ไปดิ
Dependability is one thing, and he brings that to his game, but that sort of dynamism is another attribute he's blessed with, and it's revealed on a regular basis too.
ไม่ได้ยิง ก็จ่าย อ่ะ <laughs> โอ้โหหลุด มาทีเรียบร้อย ลูกเขียวกัน
Superb.
โอเคถึง
There was no getting to that, no getting to it at all.
โอ๊ย ไม่เข้าทงเข้า ทางกันแล้ว
Expertly done.
That's expertly finished, and he's done that so often.
เบาๆออกไป อุ๊ยโอ้โหเรียบร้อย
A 1-0 lead established.
อาการหนัก แล้วเกมนี้
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
เจอภัยพิบัติทั้งที
Well played. That has snuffed out the danger.
หวานเจี๊ยบเฮ้ยล้ำดิ
Aimed forward.
จาน
Oh, he's managed to get himself caught offside.
โอ้โหปูโยอุตส่าห์ยกมืออ่ะ นิดเดียวก็เอาก็ถือว่าล้ำอ่ะ ตุ่มเดียวหายไปวัดไป อย่าบอกว่าโอเค
So, Jim, what are you thinking?
Well, considering they're only one down, they're closer to conceding a second than scoring a leveller.
บางๆ หลุดโอเคลิคาโตกา ก้าขอเทิร์น
Kaká!
นี่ไงยังได้อยู่โอเคโอเค โอ้โห มา
Level in a trice!
โดช็อปโดช็อปโดช็อป
Yeah, they say that fortune favours the brave,
ไม่ติดแต่ เอโต้ให้เว้ย
and we've just seen an example. This team has real personality and character.
นี่ไง เฮ้ย ลูกเกมเรามาว่ะ
Eto'o duly reaped his reward, kept his cool while the defence lost their bearings.
ไปดิครับ วิ่งให้อย่างนั้น น่ะ
Well, I admire players who do that because they just don't give up on anything.
ถ้าถึงก็ได้ลุ้นน่ะจังหวะมาแล้วเว้ย
And that has added a whole new complexion to the game.
จังหวะมาละ
Well, they just couldn't have responded any better, Peter.
เข้ามาเลย เพื่อนต รงกลางอ่ะปูโย
Yeah, there's the old cliche about...
Climbs up big!
ได้โมงนะ
That's a half-decent try.
นี่ใช่ไหมเคลื่อนไง
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ขอหน่อยละกัน ลูกเกมเรามาแล้วปะ ต้องสองแล้วแหละมาขนาดเนี้ย ตัวไหนตัวไหน
Thuram. Who saw this coming?
ไม่ถึงนะ
Arsenal have come back from the very brink.
ถ้าแบบ AI เดือดเดือด วิ่งไวๆดักนี่โหไม่ถึงอีก
Passing is crisp and sharp.
โอ้ถ้าถึง
Well seen, saw that coming.
นี่แหละ ไปครับส่วนไว อ๋อจ่ายติดถึงทันอยู่ทันอยู่
Can they find an extra gear here?
มาดิ
Ribery going face-to-face with his great rival.
โอ้โห ขอสักทีเถอะ โอ้ โหยัง
Oh, the ball's run loose here.
ไม่ได้อีกเหรอ มาลง แล้วนะ
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
สวย
This game could yet yield a winner.
เอ้ย โอ้โหแจกโชคเพื่อนเอโต โอเค
And he's got the beating of his man.
ใจตรงเป๊ะ
Now looking to orchestrate a counter.
กระชากพอดีนะ
Still anyone's game this.
เบาๆ
One moment can decide it.
Well, a goal either way at this stage would qualify as a steal.
โอ้โหมาเก โอ้จากเท้าเลยนะ เบาๆไปวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
And it's Ribery.
สวย เอ้ย
Oh, that was vital.
ไม่ถึงอ่ะ เรียบร้อยจ่ายอย่าง นี้เรียบร้อยเขายิ่งดักบอล
Well, both sides
เก่งๆอยู่
might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
นั่นแหละปูโย อย่าไปหยอง วิ่งไป
Four added minutes has been indicated.
4 extra minutes added on.
ส่งกลับ หลังทำไมมันวิ่งไปแล้ว นี่แหละ
He could be in here.
โอเค
Oh, he's got a side of goal.
เฮ้ยอุ้ยโอ้โห
That's just playing it safe
กดท่าอะไรวะน้า
and simple.
อุ้ย
Sharp little ball here.
ใจเย็น สวยปุโย
Eto'o looking to get on the end of this.
โอ้ย เอ้ยโอ้ยโต้ยังไม่หมดอีกเหรอ
Can he finish?
โอ้โห 2ไปเลย
It's in!
โอ้
And that has raised the roof!
ไอโต้ ฉีกอีกเหรอ เพื่อน
Complete awareness. He understood what was needed.
โอ้โห90 บวก 6 เอโต้ มันยังขนาดนั้นเลยเหรอ
And that's it. The referee has seen enough.
เนี่ย ท้ายเกมไปนะเว้ย
Arsenal were involved.